วันนี้เราอยู่กับนักแสดงซีรีส์เรื่อง
เพียงสบตา
สวัสดีครับ ผมเจมส์เจมส์จิราเชตครับ รับบทเป็นเชนครับ
สวัสดีครับผมโฟร์ทจักรินครับรับบทเป็นจอห์นฮะ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ทอรันครับ รับบทเป็นนุครับ
สวัสดีครับ ผมนิวชุนครับรับบทเป็นซันครับผม โอ้ชิล
ชิลมากครับสิบวิ
ชิลมากครับชิลมากครับ
ดูดูเลยว่าสี่คนใครแพ้เนี่ย โทษคนนั้นเลย เพียงสบตา
เพียงสบตา Eye Contact The Series
Eye Contact The Series พี่โกงแล้ว
เอาแค่นี้แล้วกัน โอเคครับผม
สิบวิแล้วสิบวิแล้ว
ได้
สิบสี่วินะแต่เป็นเพื่อนเราหมดไปตั้งแต่หก
เมื่อกี้เพิ่งสิบสี่วิเหรอครับ
เหนียวเลยนี่
โอ้แล้วพี่หน้าแดงด้วย
ทำไมเราถึงหมดตัวตั้งแต่หกวิล่ะ
อันนี้มันแกล้ง
แกล้งอะไรก่อน
อย่างนี้เลย
เออ
อ๋อเราเขย่าแล้ว
ไม่ที่เขย่านี่คือแบบนานอีกนานอีกนานอีกเออไม่ได้
อ๋อนานอีกนานอีก
เออน่าดีอีกนะ
เออลูกคอ
อ่ะลูกคอลูกคออยากได้ลูกคอ
เออแต่เมื่อกี้มีลูกคอนิดนึงนะ
มีด้วยเหรอฮะ อาจจะสเลดหรือเปล่า อ๋อซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับเอ่อชีวิตในความรักของเด็กในรั้วมหาลัย แล้วก็ในรั้วมัธยมนะครับผมก็จะมีความรักรูปหลายสไตล์หลายแบบนะครับ ก็จริงๆ ถ้าเรื่องย่อก็จะเกี่ยวกับตัวนุนะครับที่เป็นลูกคุณหนูนะครับ แล้วก็กับซันที่เป็นก็ไม่ได้จนเนาะเขาเรียกว่าเป็นลูกเจ้านายตัวเองอีกทีหนึ่งแล้วต้องมารักกันแล้วก็เกิดความวุ่นวายขึ้นในทั้งบ้านและรั้วมหาลัยด้วย
ใช่
เพราะว่าซันเองก็เป็นแบบเหมือนเหมือนเดือนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะต้องไปรอลุ้นครับว่าจะสนุกแค่ไหนเข้มข้นแค่ไหนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Eye Contact The Series ครับผมอ่ะนิวนิวว่า
อ๋อ ก็ผมนะครับ ก็ตัวซันกับนุเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า มันจะเป็นแบบกึ่งจีบกึ่งไม่จีบกึ่งชอบกึ่งไม่ชอบแบบ สมมุติว่าจะรักกันแล้ว อยู่เฉยมีเรื่องเกิดมาอีกแล้ว ก็ทำให้แบบทะเลาะกันไป แล้วก็จะรักกันอีก ก็แบบทะเลาะกันอีกอะไรเงี้ยครับ จะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนคาราคาซังแบบชอบแน่หรือไม่ชอบแน่มีใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องไปรู้ในซีรีส์ต่อครับผม
โอ้โหคู่ผมนี้เป็นขนาดผมจะอธิบายก็ยังรู้สึกอธิบายยากเลยครับ เพราะว่ามันเป็นความรักที่เกิดขึ้นโดยที่แบบเราเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงอย่างเงี้ยฮะแบบว่าคนดูเนี่ยเขาคงจะลุ้นว่าอยากให้สองคนเนี้ยมันต้องคู่กันนะ แต่ในเนื้อเรื่องหรือว่าความสัมพันธ์หรือที่มันเจอกันในข้างในในในเรื่องเนี่ยฮะมันเป็นไปได้ยากมากเลยครับ มันเกิดจากการที่มันความรักที่มันเกิดจากความเกลียดอะครับ เกลียดแบบเกลียดสุดๆเลยอะ
ไม่จริงๆพี่นิยามได้นะ
นี่ไง
สั้นๆเลย ซาดิส
โอ้โ
คู่นี้นี่บอกเลยว่าซาดิส
มัน มันมันเรียกว่าถ้าผมเจอชีวิตจริงเนี่ยอ่ะอ่ะให้เป็นอย่างนี้ชีวิตจริงนะผมว่า มันต้องมีค่ากันมีสักข้าง <laughs> มีคนตายสักข้างหนึ่งอ่ะคงเป็นไปได้ยากที่จะมารักกันอ่ะค่อนข้างที่จะดุมากครับ เพราะว่าด้วยด้วยส่วนส่วนตัวผมเองเนี่ยที่เล่นแล้วก็แบบเรารู้สึกว่ามันมันทรมานจริง ๆ อ่ะมันแบบ
เราชอบจริงๆไหม
เฮ้ยตอนนั้นคือก็ชอบจริงนะ ไม่คือคือมันตอนตอนเราเล่นเนี่ยเราเราเราพยายามแบบอินกับบทให้ได้มากที่สุดนะฮะแล้วตอนเรา มันเรียกว่ายังไงเดียเราเราก็ทำกันบ้านมา แต่พอไปถึงเราเล่นในซีนจริงๆอ่ะมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอ่ะขนาดเราเล่นเนี่ยมันรู้สึกว่ามันทรมานจริงๆอ่ะมันเกิดการเกลียดจริงๆอ่ะในซีนที่เราจะต้องแบบต้องรู้สึกว่าเอ้ยเราเราเราจะมีความรู้สึกกับเขาเนี่ย มันกลับเป็นว่ามันก็มีความรู้สึกจริงๆอ่ะอ่าเราก็เลยอยากถ่ายทอดตรงเนี้ยให้ทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยความรักมันเกิดได้จากลูกหลายแบบอะครับแบบประมาณว่าไม่ว่าคุณจะเคยเกลียดกันมาก่อน ไม่รู้จักกันมาก่อน หรือว่าเคยเป็นเพื่อนกันในหรือในทุกความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เพลงเสี้ยวนาทีครับผมของ Eye Contact The Series นะครับผม
อ่า
คือในเนื้อเพลงเนี้ยมันมันจะบอกทุกความสัมพันธ์ของเราเลยครับว่าทำไมถึงชอบกันทำไมถึงแบบรักกันอะไรเงี้ย
เรียกว่าเป็นเพลงของนุสันเลยก็ว่าได้
ใช่ใช่
อืมอืม
ร้องไงนะ เอาเอา
มา
แค่เพียงสบตาครั้งนั้นทำใจของฉันอยู่เคลื่อนไหวประมาณนี้ครับผม
อ่า
ถ้าอยากฟังต่อก็ไปหาฟังได้ เพราะว่าเราจะ on อ่าครั้งแรกนะครับวันที่ 14 พฤษภาครับผม on วันเดียวกันกับตอนฉายตอนแรกเหมือนกัน แต่ว่าของเราจะเป็น 6 โมง ก็สามารถไปฟังเพลงก่อนได้นะครับ ฟังเพลงเสร็จแล้วก็ไปเตรียมตัวอาบน้ำเอาขนมมาเพื่อดูซีรีส์ต่อในตอน5ทุ่มได้เลยครับ
โอ้โห น่าจะแดงกับเขียวแล้วมั้งเนี่ย
ดูของแคล้วปาดเปรียวและไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง
เหมือนมันมันเป็นมากกว่าการที่แบบไม่ชอบหน้ากันอ่ะ มันเป็นเหมือนเราเราเกลียดจนแบบคนละขั้วคนละขั้วมันจะมาแบบเออมันจะมาแมทกันได้ยังไงอย่างเงี้ยก็ต้องลองไปลุ้นดูครับ
ก็ไม่ต้องพกอะไรครับแค่พกใจมาเจอพวกผมผมก็ดีใจแล้วครับผมแค่พกใจพกขนมพกแบบความพร้อมมาดูนั่งดูซีรีส์ตอนห้าทุ่มเนี่ยครับแค่นี้พวกผมก็แบบ feel good แล้วครับ
อ่าผมพุกหมอนแล้วกันครับ ไม่ได้เอามานอนเอามาจิก
อ่า
เออเอามาแบบอืมอะไรเงี้ย
โอ้โหพกพกคนข้างๆมาดูด้วยแล้วกันเพราะว่าซีรีส์มันน่ารักมากฮะ
ของผมนี้พกเพื่อนมาเลยฮะแต่ต้องเป็นเพื่อนที่พิเศษหน่อยครับ
เออ
ใช่เพราะว่า ผมมั่นใจเลยว่าถ้าใครพาเพื่อนที่รู้สึกว่าเราคนนี้พิเศษกับเราเนี่ย บางทีดูจบเรื่องนี้อาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วก็ได้ฮะก็เหมือนประมาณว่าเราเนี่ยพาเพื่อนที่เราแบบ
อ่า เออเออเออเข้าใจเออ
ที่มันรู้สึกว่าคนนี้มันเป็นมากกว่าเพื่อนเงี้ยบางทีเราไม่ต้องเราไม่ต้องไปบอกเขาตรงๆก็ได้เราพาเขามาดูเรื่องนี้แหละใช่ผมมั่นใจว่าดูจบเนี่ย มันอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่าดูจบแล้วก็ตื่นมายังอยู่ห้องเพื่อนอยู่เลย
นะ
ใช่
อ่าอะไรอย่างนี้
เรามีเกมมาให้เล่น เราจะใช้สายตาในการเล่นเกม เพราะเราอยู่กับนักแสดงซีรีส์เรื่องเพียงสบตา เราอยากเราอาจจะเห็น inner ของแต่ละคนหน่อยว่ามี inner สายตาเป็นยังไงบ้าง อะมาต่อเจมส์ถ้าวันถ้าวันนี้เงินไม่พอใช้แต่แม่ แต่ต้องขอแม่จะขอแม่ยังไงขอแม่หนึ่งสองสามฮัลโหล
ฮัลโหลแม่ อืมหรอ เปล่าเจมอยู่ห้องวันนี้ไม่ได้ทำงานครับ
อาใช้สายตา
ไม่ เมื่อวานเจมทำงานมาดึกมากเลย วันนี้ก็เลยแบบรู้สึกไม่สบายอะแม่ยังไม่กินข้าวเลย อืม เออพ่อไปไหนอะ อ๋อ เออเจมว่าจะขอขอเงินแม่หน่อยอะ
ทั้งวันเลย
อืมพอดีว่าเจมจะไปซื้อของเข้าห้องอะแล้วก็ได้ไปซื้อยาด้วยว่าเดี๋ยวสักช่วงบ่ายออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยอืมครับขอบคุณครับรักเหมือนกัน
เออ เออ
เออได้ละยี่สิบ
แม่โอนมาแล้ว
ชีวิตจริง
แม่โอนมาสองร้อยอะถ้าโฟกถูกรางวัลที่หนึ่งจะแสดงยังไงจะทำยังไงรางวัลที่หนึ่งเลย
อ่า
โอ
นะ
้
อุ้ยสงสัยจะเป็นอันเนี้ยดิ
เอ้ย
เฮ้ย
สมมติอันนี้ถูกมีพ็อปแล้ว
โอ้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ถูกปะวะพี่พี่ถูกปะวะ
อันนี้กำลังอันนี้กำลังอันนี้กำลังแบบว่าหน้าหน้าจอกำลังประกาศอยู่พี่
อันนี้ถ้าออนวันที่สิบหกก็เดี๋ยวรู้เลยนะฮะ
อ่าอันนี้เขาก็แบบถ่ายทอดแล้วประกาศรางวัลแล้วอะเลขมาแล้วลุ้นลุ้นลุ้น
เลขที่ออกศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด
ห้า
ห้าเก้าสามหก
เฮ้ยพี่ถูกปะเฮ้ยพี่ถูกปะ
เฮ้ยเฮ้ยเปล่าเปล่าเปล่าไม่ถูกไม่ถูก
พี่ถูกปะ
พี่ถูกหวยเหรอ
เฮ้ยพี่ถูกเนี่ย
เฮ้ยไม่ถูกไม่ถูก
หกล้านนะพี่
เฮ้ย พี่เลี้ยงข้าวเลยเนี่ยมือเนี้ย
หกล้านเลยนะพี่
เฮ้ย
น้อง
พี่ถูกเนี่ย
เฮ้ยโฟก
น้อง น้องขอคนละแสน
เฮ้ยใจเย็นโอ้โหเดี๋ยวดูดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่แป๊บแป๊บเออดูใหม่
พี่ผมลุ้นกับพี่ อ่ามามามา อะ
ศูนย์
ศูนย์
เจ็ด
เจ็ด
ห้าเก้า
ห้า เก้า
สามหก
สามเฮ้ยพี่
มาแบงค์
ครับผม
ถ้าแบงค์กำลังซื้อข้าวอยู่แต่โดนแซงคิว เราจะทำยังไง
เอ้ยเฮ้ยช้าว่ะไอ้นี่
เรียกผมมาก่อน
อะไรหลานใจเย็น ให้คนแก่ก่อนไม่ได้หรือไง เอ้ยเล่นหน้าเล่นตาเด็กสมัยนี้ไม่รู้จักสัมมาคารวะเลยนะ ใครสอนมาเนี่ย
ถึงคิวแล้วครับลุงสั่งเลยฮะ
เองยังมีเรื่องกับลุงเหรอ เองมาสั่งลุงเนี่ย เองเป็นเด็ก เองเจนไหน ลุง boomer นะเว้ย เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเอาซะเลย
ยอมไหม
ไปกินร้านอื่นแล้ว
ไม่สู้เหรอ
ไม่สู้ครับไม่สู้ครับ
ลุงรู้
ไม่สู้ลุงเหรอพี่
ไม่ไม่สู้
ลุงรู้จักเจนด้วยไหม
ลุงอันนี้เขาเรียกว่านักเลงไหม
ฮะเขาอะไรครับ ถ้าเจอถ้าเจออย่างนี้ชีวิตจริงผมไม่คุยด้วยตั้งแต่เขาหันมาว่าผมละผมเดินหนีแล้วฮะ
ถ้าถูกเพื่อนสารภาพรักจะทำยังไง
พี่มาสารภาพรัก
ต้องเป็นพี่ด้วยเหรอ
อืม
อ่าได้ได้นิว
ว่าไงเพื่อน
คือ ชอบมึงว่ะ
พูดจริงไหมเนี่ย
จริง
เอ้ยไม่เล่นดิ
ไม่ได้เล่น
มึงไม่มัว
ไม่ได้โม้พูดจริง
แล้วเราชอบเขาไหมอะ
ถ้ากูบอกว่า กูชอบมึงอะอ่ะขอจับมือได้ไหม
ก็เป็นแฟนกันดิ
เอาดิ
ขันแล้วครับ โอ้โหไม่มีใครขันก็ปล่อยไหลเลย
ก็ฝากซีรีส์ด้วยครับ Eye Contact The Series ครับ เพียงสบตาก็สามารถรับชมได้ทางช่อง GMM 25 นะครับ เวลา 5 ทุ่ม แล้วก็สามารถดูแบบ uncut ได้แบบจุใจเลยนะครับ ได้ที่ WeTV เวลาเที่ยงคืนเลยครับผม บอกเลยนะครับว่าใครดูเรื่องเนี้ยไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะเราตั้งใจมากนะครับ แล้วก็ฝากติดตามอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเพลงเสี้ยวนาทีครับผม สามารถรับชมได้ Eye Contact The Series ทุกช่องทางเลยนะครับ ทั้ง IG X YouTube หรือทุกอย่างสามารถรับชมได้เลยครับผม